มาถึงอ้อมใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เดินทางไปโน่นมา ไปส่งจักรยานอยู่ สายสาม ซอยสนามกีฬาวันนี้ได้สามรอบ รอบละ สี่ร้อยหกสิบห้าบาท น้ำมันเรานะ น้ำมันเรารถเราค่าสึกหรอไม่มี ถ้าจะคิดค่าสึกหรอไม่มี น้ำมันเราค่า รถรถก็รถเรา ขึ้นเราต้องขึ้น ลงเราก็ต้องลง ถ้าเกิดมีขึ้นชั้นก็ ต้องขึ้นจากจาก จากเดอะมอลล์เนี่ยลงมาทางเนี้ยจะเป็นสี่ร้อยหกสิบห้าบาท คือวันหนึ่งได้เที่ยวเดียวก็ ไม่คุ้ม ได้เที่ยวเดียวไม่คุ้มนะ แต่วันนี้ได้ได้สามรอบแต่ว่า เที่ยวเดียวไม่คุ้ม แต่ถ้าเรามีงานอื่นเราก็ต้องไป เราก็ต้องไปวิ่งที่อื่นก่อน ที่นี่ก็คือถ้าไม่มีเราต้องกลับมาที่นี่ ที่นี่อาจจะมีงานอยู่ บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีบางวันก็มีสองสามคันแล้วแต่ ก็ให้พวกที่อยู่วิ่งไป ถ้าเรามีงานอื่นนะ คือมันแตกต่างกันเยอะ งาน ราคาน่ะ ที่อื่นเขา ที่อื่นเขาไปกมแปดนี่พันห้าหรือพันเจ็ด แต่เอไปแปดร้อยหกสิบห้าบาท อย่างว่า ผู้ประกอบการก็อยากได้ของถูกใช่ไหม ที่ไหนก็อยากให้เราค่าเที่ยวถูก แต่ คนรถก็อยากได้ค่าเที่ยวแพง แต่มันมันหมดแล้วแค่บอกแค่ว่าค่าเที่ยวสี่ร้อยหกสิบห้าบาทก็ไม่มีละ ไม่มีใครที่จะมาสมัครแล้วอะ ไม่มีใครที่จะมาสมัครจริงๆนะค่าเที่ยว สี่ร้อยหกสิบห้าบาทร้านค้าก็ บางนาก็นู่นล่ะเอ่อ บางนาก็แปดร้อยหกสิบห้าบาท แปดร้อยหกสิบห้าบาทค่าทางด่วนค่าอะไรก็ไม่เหลือ ถ้าลาดกระบังก็ ลาดกระบังก็แถวแถวหัวตะเข้ อยู่ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้าบาท คือจะเพิ่มกันหนึ่งร้อยบาท แต่วิ่งวิ่งรถเนี่ยบริษัทเดียวกันเนี่ยค่าเที่ยวจะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ผู้บริหารแล้วแต่เซลล์มันจะให้ อืม วิ่งโรงงานเดียวกันนะไม่เหมือนกัน ยิ่งว่าอยู่โรงงานไหนก็มีแต่พรรคแต่พวกถ้าเราไม่มีพรรคมีพวกก็เป็นอย่างนี้แหละ เบี้ยล่างเขาหมดอ่ะ บางคนถ้าเราวิ่งเต็มๆนะอาทิตย์หนึ่ง ผมก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าพันแต่เขาก็อาทิตย์หนึ่งก็อยู่หมื่นกว่าบาทและ ทุกอาทิตย์อ่ะ มันแตกต่างกันไง คือถ้ามีเจอเจอที่อื่นที่มันเป็นถาวรเราก็ต้องไปแต่ผมมันมันไม่ได้ถาวรหรอก เพราะว่ามันไม่มีคนจ้าง คือเพื่อนโยนมาผมก็ต้องไป งานอะไรผมก็เอาคือถ้ามันเยอะกว่าตรงนี้ มันก็ต้องไปอ่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีกิน เราขี้เกียจเราก็ไม่มีกินเราก็ต้องขยัน แม่แม่เคยบอกว่ามันอยู่ไหนถ้าขยันน่ะมันอยู่ได้ถ้าขี้เกียจอยู่ไม่ได้ โอเคนะครับสวัสดีครับ